สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดบางปรงนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ที่ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านมานมัสการสักการะบูชากราบไหว้หลวงพ่ออู่ทอง ซึ่งเป็นพระเก่าแก่อยู่ที่วัดบางปรงนี้นะครับ ที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังก็คือเป็นพระอุโบสถหลังเก่าของวัดบางปรงนะครับ มีอายุมา300กว่าปีแล้วนะครับพร้อมทั้งยังมีหลวงพ่ออู่ทอง ซึ่งเป็นพระเก่าแก่ประจำคู่บ้านคู่เมืองที่นี้นะครับ มีอายุถึง300กว่าปีมาเช่นเดียวกัน เดี๋ยวสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม นะครับ บริเวณของวัด ไปชมพระเจดีย์ซึ่งเป็นพระเจดีย์ที่สวยงามที่สุดนะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นพระมหาเจดีย์เลยก็ว่าได้ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาที่ พระอุโบสถหลังเก่าแล้วนะครับ ซึ่งมีหลวงพ่ออู่ทองเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่นี่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้คือองค์ตรงกลางนะครับ เป็นหลวงพ่ออู่ทองนะครับ เป็นพระสมัยเก่าแก่เลยทีเดียว ประจำวัดบางปงมาเป็นเวลาช้านานนะครับ แต่ละวันก็จะมีแต่ พี่น้องประชาชนสาธุชนคนใจบุญและญาติธรรมมาสักการะบูชากราบไหว้การขอพรกันอย่างมากมายนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมานมัสการกราบไหว้หลวงพ่ออู่ทองกันแล้วนะครับ เพื่อเป็นการขอพรกันนะครับ และที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็น พระบูรพาจารย์นะครับ เมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงจะพาทุกท่าน เข้าไปเยี่ยมชมที่ พระมหาเจดีย์นะครับ งดงามมากที่สุดนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาก็ขอเชิญนะครับ วัดบางปรงนะครับ อยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ เดี๋ยววันนี้อาจารย์หญิงจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณวัดให้ทั่วนะครับ สำหรับท่านที่ได้มาชมแล้วคิดว่าคงจะเป็นบุญไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็ติดตามกันมาด้วยนะครับ มาร่วมสร้างบุญทำบุญกับทางวัดนะครับ นี่คือหลวงพ่ออู่ทองนะครับ เป็นพระเก่าแก่เลยทีเดียวนะครับ มีอายุมากถึง300กว่าปี สำหรับที่วัดแห่งนี้ เอาละครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาทุกท่านเข้าไปที่พระมหาเจดีย์กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมให้ทั่วบริเวณ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ด้านหน้าของ พระมหาเจดีย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปเยี่ยมชม ด้านบนนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นรูปพญานาคนะครับอยู่ที่ ปากประตูทางเข้านะครับทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมในบริเวณให้โดยทั่วนะครับงดงามมากที่สุดนะครับ เราคิดว่า ญาติธรรมที่ได้เห็นแล้วคิดว่าคงจะ มีโอกาสที่จะต้องติดตามกันมานะครับมาร่วมบุญกับทางวัดนะครับมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับงดงามมากที่สุดนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นด้านทิศตะวันออกของ พระมหาเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชม ด้านในบริเวณนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมด้านหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในกัน สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็ไปรออยู่ที่ด้านหน้าภายในแล้วนะครับ นี่คือสถานที่บริเวณลานจอดรถนะครับซึ่งอยู่ในโดมใหญ่ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือพระอุโบสถหลังเก่าที่เราเข้าไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญถ้าท่านมีโอกาสก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดกันได้ทุกวันเพราะว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนี้นะครับมันไม่มีขีดจำกัดเราสร้างได้ทุกเวลานะครับที่เราพร้อม สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่ สวนหย่อนนะครับสวนหย่อมที่สำหรับเวลาสาธุชนคนใจบุญมาก็มาเยี่ยมชมแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นกันบริเวณตรงนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็อยู่ทางด้านหน้าวัดอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีหอระฆังอยู่ ที่ด้านหน้าของพระมหาเจดีย์นะครับ เอาละครับช่วงนี้เราพาทุกท่านเข้ามาอยู่บริเวณ ด้านในแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นชั้นล่างนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปเยี่ยมชมชั้นบนอีก2ชั้นนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมสถานที่นะครับ ตอนนี้เราจะให้ทุกท่านได้ชมสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ในเนื้อนาบุญของวัดนี้นะครับวัดบางปรงนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณของจังหวัดฉะเชิงเทรา เราหวังว่าที่เรานำเสนอและเผยแผ่วัดวารามเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้สาธุชนและญาติธรรมนะครับได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับทางวัดถือว่าเป็นการเผยแผ่วัดและอิงพระพุทธศาสนาเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปในตัวนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงและอนุรักษ์ดูแลพระศาสนาบำรุงดูแลวัดให้สืบต่อไปนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณโดยรอบนะครับงดงามมากที่สุดเลยนะครับสำหรับท่านที่ เคยมาแล้วก็ดีหรือว่าถ้ายังไม่เคยก็ขอเชิญนะครับมาร่วมบุญกับทางวัดมาเที่ยวและมาเยี่ยมชมบริเวณวัดกันนะครับสวยงามมากนะครับสถานที่แห่งนี้ นี่ก็คือพระพิฆเนศนะครับหรือว่าพระพิฆเนศวร สำหรับท่านที่ต้องการสักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรขอความสำเร็จก็ขอเชิญนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นพระราหูนะครับ พี่น้องประชาชนและสาธุชนคนใจบุญมาก็จะมาสักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับพระราหูนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระโพธิสัตว์กวนอิมกันแล้วนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการขอพรนะครับก็ขอเชิญเลยนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้สมความปรารถนาตามความปรารถนาของท่านเลยนะครับ ซึ่งด้านหลังเป็นภาพจิตรกรรมงดงามมากเลยนะครับสวยงามมากที่สุดเลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการอยากมาเที่ยวเยี่ยมชมสถานที่ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญเลยนะครับมาได้ทุกวัน ทางวัดเปิดทุกวันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราจะพาทุกท่านเดินเยี่ยมชมบริเวณกันเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชั้นบนกันนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงบริการนำพาทุกท่านนะครับเยี่ยมชมสถานที่ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านขึ้นมาอยู่บนชั้นบนอีกเป็นชั้นที่2แล้วนะครับ สำหรับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ สำหรับท่านที่มาทำบุญกับทางวัดถ้าท่านขึ้นมาชั้น2แล้วท่านต้องมาเริ่มต้นตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเริ่มบุญนะครับ ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสมา เดี๋ยวเราจะพาท่าน เดินเยี่ยมชมบริเวณให้ทั่วรอบนะครับให้โดยรอบชั้น2นี้เลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็ กำลังรอที่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ สำหรับที่ท่านเห็นเป็นภาพเขียนอยู่ในขณะนี้ก็คือ เป็นท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับ กับสถานที่นะครับ แล้วก็เป็นรูปของพระคุณเจ้านะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญเมื่อเห็นแล้วถ้าท่านมีความสนใจก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้ทุกวัน เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้ก็งดงามมากที่สุดเลยนะครับทั้งภาพเขียนเป็นภาพจิตรกรรมแล้วก็ทั้งสิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งอยู่ในพระมหาเจดีย์แห่งนี้นะครับ แต่ละวันแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนมาทำบุญและมา สักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับองค์พระกันนะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ในพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ อาจารย์หญิงก็จะขอเป็นสะพานบุญให้กับ สาธุชนคนใจบุญนะครับ ที่ท่านมีโอกาสก็จะได้เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดเพื่อเป็นการเสริมสร้างวัดวารามบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปในภายหน้า นะครับร่วมสร้างบุญร่วมสร้างกุศลเพื่อเป็นการทนุบำรุง ดูแลรักษาพระศาสนาให้ยืนยาวต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้ อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ในบริเวณ ด้านขององค์หลวงพ่อพระพุทธตรงนี้แล้วนะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญท่านที่สักการะบูชาที่เห็นอยู่ในงานนี้ก็ขอเชิญนะครับสักการะบูชากันได้เลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านเยี่ยมชมอยู่ในบริเวณ ของ ด้านหน้าแล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับที่อยู่ด้านหน้า ให้กับทุกท่านได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไป บนชั้นบนนู้นนะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับเป็นสถานที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะครับสวยงามมาก ตะการตาที่สุดเลยนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็สักการะบูชากราบไหว้เป็นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ลอยดวงเทียนนะครับ เป็นดวงเทียนเสี่ยงสัตว์อธิษฐานนะครับ ช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อทันใจแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับท่านที่ชื่นชอบแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการร่วมกันเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานแล้วนะครับเราคงจะต้องอำลาพาจากกันไป นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ เราและอาจารย์หญิงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามกันมาโดยตลอด ทุกๆคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้เราคงต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดี